สวัสดีค่ะ นู๋แนนจากร้าน Smile IT Service นะคะ วันนี้นะคะก็มีเครื่องมาส่งซ่อมนะคะ จากจังหวัดปราจีนบุรีนะคะ เดี๋ยวยังไงแล้วก็มาแกะกล่องกันตั้งแต่ช่วงเช้าเลย เพราะไม่รู้ว่าช่วงกลางวันจะมีเวลามา รีวิวให้ลูกค้าหรือคุณผู้ชมดูกันหรือเปล่านะคะ
เหมือน alternate มันค้างอ่ะ ใช่เหมือนปุ่มมันค้างพอมันปุ่มมันค้างปุ๊บมันทำให้ทุกอย่างมันรวน ใช่ใช่ใช่ปุ่มมันค้าง
นี่ค่ะ
ใช่แล้วมันกลายเป็นขึ้นในนี้ตลอดเลย
ก็มีการห่อบับเบิ้ลอย่างแน่นหนานะคะ ถึงตัวกล่องจะบูบี้ไปนิดนึงก็ไม่เป็นไร
เปลี่ยนไหมนะ
เชื่อว่าสภาพนี้ด้านในก็น่าจะปลอดภัยดี
ไม่ได้เหรอ ไม่มันบางทีมันกลายเป็นค้างแล้วเวลาพิมพ์มันกลายเป็นภาษาประหลาดประหลาด
ก็มีกระเป๋า ซองกระเป๋าสีดำมาด้วยนะคะ ตัวนี้เนี่ยอาการค่อนข้างจะเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าลูกค้าได้พิมพ์เข้ามาบอกใน LINE แอคอยู่
ไม่คืออันเนี้ยพี่ไม่ดีไงว่ามันจะใช้ไม่ได้แต่แค่ว่าเราทำไงไม่ให้มันค้างป่ะ
นี่ค่ะเป็น MacBook Pro นะคะ โมเดล A1278 ด้านหลังมีรอยบุบนะคะ
ลองกินให้ดูสักแป๊บนึงจะกลายเป็นแบบเปลี่ยนภาษา
ค่อนข้างเยอะค่ะ 3จุดนะคะ แล้วก็มีรอยขีดข่วนทั่วไปบริเวณฝาหลังนะคะ มีรอยบุบกระแทกตรงหัวมุมตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ด้านนี้ค่ะ
ไม่เปิด
ส่วนฝาบนก็อย่างที่เห็นค่ะ มีรอยบุบกระแทกเหมือนกันนะคะตรงมุมนะคะ
อันนี้ ทีเนี้ยมาทีนี้รอด เจอหมอแล้วเงียบ
มัน ถ้าไม่เปลี่ยนนะพี่มันก็ไม่หายขาด
โอเค
แนะนำด้วยวิธีเดียวก็คือเปลี่ยน
อาการค่อนข้างจะเยอะเครื่องนี้นะคะ
ไม่งั้นมันก็จะไม่จบมันก็จะแบบนี้แหละพี่เดี๋ยว อยู่ๆเดี๋ยวก็ใช้ได้อยู่ๆเดี๋ยวก็เป็น
เดี๋ยวเราลองมาเปิดดู ตัวเครื่องด้านในกันเลย ปุ่ม W หายไป1ตัวนะคะ นี่ค่ะ ไม่มีมานะคะ คีย์บอร์ด
เมื่อวานมันเป็นอยู่เลย
ตัวนี้เนี่ย ลูกค้า
เจอโทรเลยหายไปเลย
แจ้ง ว่า หน้าจอ ก็คือเสียนะคะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดู หน้าจอมีรอยเหมือนฝ้าเหมือนน้ำอย่างเงี้ยค่ะ อยู่ด้านในจอนะคะ
เนี่ยเมื่อวานมัน
จอเสีย ตัวแป้นพิมพ์ปุ่มหลุด1ปุ่มนะคะ
ตัวเนี้ย
ช่อง CD เสียค่ะ เครื่องร้อนค่ะ แล้วก็ต้องการอัปเกรดเป็น SSD นะคะ
เอาวิจัยพี่
ขนาด 256 กิกนะคะ ล้างเครื่อง ReOS ลงโปรแกรมค่ะ Full Option นะคะ ตัวนี้
ก็เลย 3,000 ใช่ไหม
แต่เบื้องต้นเนี่ย ก็คือจะต้องตรวจเช็ค QC ให้ละเอียดก่อนที่จะทำการเสนอราคาลูกค้าก่อนซ่อมนะคะ
ไม่งงเลยเมื่อวาน
น่าจะใช้เวลา
ติดเป็นหา
เออ
ตกแต่งให้เขาสัก เกือบอาทิตย์อยู่ค่ะตัวนี้หรือถ้าเร็วกว่านั้นก็จะมาอัปเดตให้ดูนะคะว่า
ไปด้วยไง เลยเอ๊ะ อย่างนี้ก็ต้องอีก 3,000 ไป
หลังผ่านมือช่างแล้วเนี่ยเครื่องจะกลับมาใช้งานได้ถึง
ใช้ได้อีกนานเลยนะ
บอกแล้วไงพี่อยู่ที่การใช้งานของคนเลยอะ
ขั้นไหนนะคะ ตัวนี้เป็น MacBook Pro ค่ะ เป็นโมเดล A1278 นะคะ ก็ น่าจะต้องทำหลาย ๆ อย่างเลย ทัชแพดยังใช้ได้อยู่นะคะ
ไม่เป็น
ส่วนอย่างอื่นก็อย่างที่แจ้งไปเลย
อะไรวะ
น่าจะต้องทำหลายอย่าง
อย่างนี
ติด password ด้วย
้
เดี๋ยวจะต้องขอรหัส password ลูกค้าเพื่อ test แล้วก็ตรวจเช็คก่อนเสนอราคาซ่อมนะคะ ลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ ส่งซ่อม MacBook Pro MacBook Air Notebook นะคะ Mac mini หรือจะเป็น iPad iPhone Apple Watch นะคะ เหมือนลูกค้าเคสนี้นะคะ จะอยู่จังหวัดไหนก็สามารถใช้ขนส่งค่ะ ของไปรษณีย์เคอรี่แฟก
นี่ถ้าเปลี่ยนใช้งบอะไร
อะไรก็ตามนะคะ ส่งเข้ามาซ่อมกับทางร้าน
ต้องสั่งของ
Smile IT Service ได้เลย โดยการที่ติดต่อผ่านแอดมินหน้าเพจ Facebook
เปลี่ยนก็อยู่
Smile IT Service ค่ะ แล้วก็ขอชื่อที่อยู่นะคะ
มัน
เบอร์ติดต่อของทางร้าน ก่อนจะส่งเข้ามาเนี่ย รบกวนแจ้งนิดนึงนะคะ ว่าจะส่งเครื่องอะไรเข้ามา ตอน ห่อเครื่องเนี่ย ใส่กล่องกันกระแทกห่อบับเบิ้ลให้มิดชิดนะคะกรอกชื่อที่อยู่ผู้ส่งและผู้รับให้ชัดเจนรวมถึงอาการ
แล้วพอกลับไปก็เป็น
ต้องโอ
ซ่อมเครื่องด้วยแนบมาด้านในกล่องให้นิดนึงนะคะ
โอ้
แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะคะ อย่างตอนแกะกล่องเนี่ยเราจะมารีวิวให้ดูกันด้านนี้ส่วนหลังการซ่อมเนี่ย
งั้นในตรงที่เป็นสัญลักษณ์ความบูทขึ้นมาเนี่ย เราปิดยังไงได้บ้าง
ถ้าลูกค้าอยากรู้ว่าเครื่องตัวไหนผ่านการซ่อมหรือ
ไม่ได้ ทำไมอ่ะ
มัน
ว่า
เหมือนมันค้างขึ้นมาพี่
เสียที่อะไรบ้างอาจจะเข้าไปดูคลิปวิดีโองานซ่อม
มันค้างเหรอ ค้างพอกดไอ้นั่นเหรอ
ไลฟ์สดงานซ่อมต่างๆของช่างทุกสาขาใน YouTube ได้ค่ะ
ใช่เหมือนมันแบบเหมือนมัน
ชื่อช่องว่า
ก็ถูกกดค้าง
ใช่เหมือนมัน
Smile IT Service เดี๋ยวยังไงวันนี้เนี่ยลาไปก่อนนะคะ
กดค้างเอาไว้อะ มันก็
อ๋อ
แล้วก็
เลยติดมาตรง แต่มันก็
จะมีช่างท่านไหนมาไลฟ์สดให้ลูกค้าดู
มันพอดีตอนที่พี่มาหาช่าง
สาขาไหนก็แล้วแต่ฝากติดตามชมกันด้วยค่ะสวัสดีค่ะ
เพราะว่าก็เปิดไฟเขียวเลย จะบูตเข้าไปดูอย่างอื่นไม่ได้